สวัสดีครับ IT ทริปคอมพิวเตอร์นะครับ วันนี้กลับมาพบกับ Windows 8 Chip นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาตามหัวข้ออะไรเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ Windows 8 กันก็คือแบบเป็น How to Windows 8 อย่างที่บอกนะครับ Windows 8 ก็คือเข้ามาในไทยได้สักประมาณ น่าจะเกือบปีแล้ว แต่ว่าหลายๆคนก็ยังไม่ชินที่จะแบบไม่กล้าที่จะแบบเอ้ยเปลี่ยนมาใช้นะ บางคนเห็นหน้าจอสกรีน เห็นสกรีนหน้าจอผมแล้วอาจจะบอกว่า เอ๊ะ มันใช่เหรอ อันนี้มันคือ Windows 8 หรอ มันคือ 8.1 หรอ ไม่ใช่มั้ง จริงๆก็คือเป็น Windows 8 ครับ แต่ว่าที่เห็นมีแถบ Start มี Taskbar ข้างล่างก็คือ ไอ้ตัวนี้ลงไปเพราะว่าผมก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะอนุรักษ์นิยมนิดนึง เผอิญว่าคุ้นกับ Windows 7 ซะมากกว่า วันนี้ก็เลย นี่เลย เดี๋ยวจะมาบอกกันว่ามันมีอะไรบ้าง อันนี้เป็นแถบขวามือของเราแล้วกันเนาะครับ จะได้เรียกง่ายๆ อยู่ฝั่งนี้ก็จะมีแถบค้นหา อย่างว่าชื่อก็บอกไปแล้วค้นหา แบ่งปัน อันนี้ก็คือแชร์นั่นเอง สตาร์ท อุปกรณ์ แล้วก็ตั้งค่า แล้วเราไปดูนี่ก่อน อุปกรณ์ ก็คืออุปกรณ์ตอนนี้ก็คือมีเดสก์ท็อปอย่างเดียว ฝั่งนี้ก็จะมีประมาณนี้ แถบด้านบน ด้านบนมีอะไร หลายๆคนบอก นี่อาจจะเห็นไม่ชัดเดี๋ยวนะ ผมขอเปิดโปรแกรมนี้นิดนึงนะครับ อ้าวหายไปไหนแล้ว นี่ไง โอเค ฟับ นี่เลย เห็นไหมครับ จะมีรูปมือขึ้นมา ถ้าลองสังเกตดีๆ จะเป็นรูปมือ อยู่ตรงนี้ยังเป็นเมาส์พอยต์ พอขึ้นไปข้างบนเป็นรูปมือ เอ๊ะ ไอตัวนี้ไว้ทำอะไรครับผม นี่ครับ จับ ฟับ สามารถแยกได้ครับว่า เอ๊ะ เราทำงานอะไรอยู่ แล้วตรงนี้เอาไว้ทำอะไรได้ สมมุติว่าคุณจะทำอะไรดี มันสามารถ จริงๆ มันสามารถแยกหน้าจอได้ ว่าเราจะทำอะไร ถ้าลองเป็นเล่นเกมรู้สึกว่ามันจะได้นะ เดี๋ยวนะ อันนี้ ผมไม่เคยใช้ฟีเจอร์นี้เหมือนกัน เดี๋ยวเรามาลองพร้อมกัน เอ๊ะ ผมมีเกมไหมเนี่ยในเนี้ย โอ้โห ไม่มีเลย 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 มี แต่ไม่ขอบอก ไม่ขอเปิดแล้วกันนะครับ เอาไว้รู้แล้วกันนะครับว่าคุณสามารถที่จะวางเดสก์ท็อปไว้ฝั่งนี้ แล้วก็เล่นเกมตรงหน้าจอนี้ได้ ต่อมาก็คือฝั่งนี้ ฝั่งนี้เห็นไหมครับ พอเอาเมาส์มาชี้ตรงมุมนี้ ก็จะมีตัวนี้ขึ้นมา แล้วมาชี้ตรงนี้ หายไปซะงั้น โอ้โห CCleaner นี่ทำงานดีมาก โอ้ฝั่งนี้ออกมาแล้ว นี่ครับ แล้วเลื่อนมา นี่ครับ ก็จะมี Start แล้วก็จะมีข้างบนก็จะเป็น PC Setting จริงๆก็คือเป็นดูตัวเดียวกันกับตรงนี้ครับ หลายคนบอกว่าไม่ใช่เหรอ ตัวเดียวกันเหรอ ลองดูแล้วกัน นี่ครับ ก็คือจะประมาณนี้ อ๋อ ไม่เหมือนครับ ตรงนั้นมันจะมีสำหรับ setup พวก LAN card พวก Network Card ด้วย แต่ว่าตรงนี้แบบไม่มี ตัวนี้ก็คือนี่ครับ รูป หรือว่าถ้าลองคุณไม่ชอบคุณแบบอยากได้เองก็ได้นะครับ โอ้โห อะไรเนี่ย นี่ครับ ก็คือคุณสามารถเปลี่ยนได้ สมมติว่าคุณไม่ชอบก็เปลี่ยน หรือไม่ถ้าลองคุณมีรูปก็คือสามารถเรียกดูจากตรงนี้ได้ แล้วทีนี้ก็เอามาตั้งเป็นเดสก์ท็อปของเราได้ ไอตัวนี้จะขึ้นตอนที่เราเปิดเครื่องมาใหม่ มันจะค้างหน้านี้ไว้ ก่อนที่เราจะล็อกอินเข้ามาครับ รูปประจำตัว จริงๆก็สามารถเรียกดูได้เหมือนกัน หรือว่าจะเอาจากกล้องก็ได้ ถ้าลองเป็นโน้ตบุ๊ก โอเค ทำไมผมถึงมีแถบ Start ใช่ไหมครับ แถบ Start ของผมก็คือนี่เลย โปรแกรมนี้เลยครับ Classic Shell บางคนอาจบอกว่า เอ๊ะ มันสามารถใช้ได้ใช่ไหม ถ้าเราไม่มี Classic Shell ก็คือปกติจะไม่มี คุณก็จะมาเปิดแถวๆเนี้ย แต่ว่าอันนี้ผมใส่ตัวนี้ไปแล้ว จะเอาออก จะเอาโปรแกรมนี้ออกให้ดูก็จะรู้สึกว่ายังไงอยู่ขี้เกียจติดตั้งไปใหม่ ก็ประมาณนี้แหละครับ ฟีเจอร์ของ อ๋อ ยังไม่ให้ได้ดูหน้านี้เลย นี่เลยครับ นี่คือแถบนี้ ถ้าเรามาคนมาเจอหน้านี้แล้วแบบ เฮ้ย อะไรวะ ตอนล็อกอินเข้ามาใหม่ จะเจอหน้านี้ บอกว่า เฮ้ย แล้วจะทำงานยังไง เอ๊ะ โอ้ นี่ไง หาบอกว่าไม่มีเกม พอบอกเข้ามานี่มันมีเพียบเลย ก็นี่เลยครับ ก็กดที่เดสก์ท็อปครับ ก็จะไปที่หน้าเมื่อกี้ ก็คือหน้า PC ของเราที่จะทำงาน หรือว่าคุณจะใช้อะไรโผล่มาหน้านี้ สมมติว่าคุณจะเข้าเน็ตก่อนเลย ก็ล็อกอินเข้ามาเลยครับ ฟับ ก็จะเปิดเน็ตขึ้นมาให้คุณ จะใช้อะไรอ่ะ YouTube ภาษาไทยอีก youtube.com ก็ใส่ไปเลยครับผม เห็นไหมครับ มันไม่ได้ยากอะไรเลย ซะงั้น อะไรเนี่ย เพื่อเปิดขึ้นมาเพื่อออกจากหน้านี้สิ รออะไรเรา โอ้โห โอเค ออกสิ รออะไรเรา นี่ครับ ถ้าลองจะดู YouTube ก็เข้ามา นี่ แล้วก็ได้เลย หรือถ้าจะกลับไปอีกก็นี่ครับ เริ่ม ผมว่าหลายๆคนอาจจะอยากได้โปรแกรม ตัวไม่แค่ที่ผมให้ดูก็คือเป็น Classic Shell เดี๋ยวยังไง ผมจะฝากลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับ แต่ผมว่าถ้าลองยังไงอะ ถ้าลองไปลงที่ร้าน ปกติเขาจะถามอยู่แล้วว่า เอ้ย คุณจะเอาไหม แต่ถ้าลองคุณไม่เอาก็คือ แล้วแต่เขาก็อาจจะไม่ลงให้คุณ หรือไม่บางร้านก็อาจจะ ถือวิสาสะลงมาให้ แต่บางร้านก็ ลง Windows เพียวๆมาให้คุณเลย คลิปนี้ก็คงจะไม่มีอะไรมากครับ เพราะว่า แถบด้านข้างก็จะมีอยู่ประมาณ เนี้ยครับ ข้างบนก็จะเป็น PC Setting ข้างล่างนี่ก็จะเป็น นี่ครับ อ้อ ทำไม Windows 8 ถึงมีหน้าตาเป็นแบบนี้ เพราะว่าจริงๆ Windows ตัวนี้ออกแบบมาเพื่อรองรับกับสมาร์ทโฟนครับ แต่ว่า เมื่อ มีการนำมาใช้ก็มีมาติดตั้งใน PC ด้วย มันก็เลยทำให้แบบ หน้าจอนี้ก็เลยติดมา แต่ถามว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงของ Windows ตัวเดียว มันเป็น Windows ตัวแรกที่แบบกล้าพลิกโฉมเลยนะครับ เพราะตั้งแต่ที่ผมรู้จักมาก็คือเป็น 97 2000 XP Windows 7 XP ก็ อาจจะมีแพ็ค1แพ็ค2อะไรอย่างนั้นอันนั้นไม่ขอนับแล้วกัน ก็คือตั้งแต่ทุกตัวที่ผมรู้มา ทุกตัวจะมี Start Menu หมดเลย และตัวนี้เป็นตัวที่พลิกโฉมวงการมาก เพราะว่าถามว่าตรงนี้มันสะดวกไหม ผมว่าก็สะดวกดีนะ ถ้าลองเข้ามาอยากใช้ Word ใช่ไหม คุณก็คลิกเข้าไปเลย ก็เปิดหน้า Word มาให้คุณแล้ว ถามว่ามันมีข้อดีมันก็มีข้อเสียมันก็มี แต่อยากให้ทุกคนที่แบบยังไม่เคยลองใช้ครับลองใช้ครับผมว่าตัวนี้ work สุดแล้วครับ อ๋อแต่ มีแต่อีกละ แต่ Windows 10 นี่ยังไม่ลองโหลดมาใช้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ถ้าลองโหลดมาแล้วกลัวว่า งานจะไม่เข้าที่ เพราะว่าเครื่องนี้ผมใช้ทำอะไรหลายอย่างครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวยังไงกด Subscribe ไว้ด้วย เดี๋ยวจะหาคลิปที่ เดี๋ยวจะทำคลิปออกมาที่เกี่ยวกับ Windows 8 ออกมาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวยังไงกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางเรา IT คอมพิวเตอร์ครับผม